สวัสดีค่ะสาวเยอรมันค่ะ
สวัสดีค่ะแอดโจ
จ้ะ
วันนี้สิมาปล่อยหวยไทยเนาะค่ะ
จ้ะแนวทาง
โจพารวย
ละไอรัฐบาลไทยขนมไทย
รัฐบาล
เป็นงวดแรกเนาะค่ะ
ค่ะขนมไทยอัน งวดแรกมาลงช่องแอดโจงวดแรกแหกหมานส่วนมากเขามากกว่าเนาะ
แม่นจ้ะ
มันก็ งวดบางหันมันเข้าสามตัว
โอ้
ตรงตรง 52เข้าทั้งอันเข้าทั้งโตสองโตทั้งสามโตวันละ852
จ้ะ
เลขไม่ใช่สามคู่ช่ำมึงหัน
อืม
มี552 852 352เพียงแค่หนูจะเอาเลขสามตัวน่ะนะหนูก็เลยจับหลักร้อยสามตัวมันก็เข้าตรงๆ852เนาะค่ะ
อืม โอ้งวดที่แล้วเข้าที่สามตัวเนาะเข้า852
แล้วตัด ค่ะแล้วตัดออกมาแค่สองตัวแค่52เท่านั้นตัวหนาก็ต้องไปยุ่งเลยเพราะว่าตัวหนาหนูจะเอาแค่หลักร้อยมันว่าละ
จ้า
เข้าสามตัวตรงๆงวดบางหันหนูก็เลยอยากมาลงช่องแอดโจพารวยนี่ล่ะค่ะ
อืม โอ้ยขอบคุณมากค่ะยินดีต้อนรับเนอะยินดีต้อนรับ
เพราะว่า
เป็น
ค่ะลองเบิ่งเนาะงวดแรกมันมักสิเข้าเด้คือจังหวยลาวจะเอาไว้เว้าช่องคลิปลาวเนาะค่ะ
ครั้งแรก จ้ะ
อันนี้เอาแล้วเฮาเอาหวยไทยก็เว้าแต่หวยไทยแต่มันสิสับสน
จ้ะแม่นอยู่จ้ะ
ว่านี่ ค่ะหวยลาวหวยอื่นค่ะเอาหวยไทยวัน
จ้ะ
พร้อมหรือยังค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ อ่า
เพราะว่ามันหลายตัวนี่เฮาก็ต้องมีโค้งสุดท้ายอีกเนาะจ้ะ
จ้ะ ว่าฝันดีจังไดเนาะ ก็สิได้อันนั้น
ค่ะแม่น
บอกให้เพิ่นนำแหน่แต่ว่าตอนนี้
ค่ะ
แนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ
โอ้เข้าสามตัว
คลิปแรกครั้งแรก คลิปแรกครั้งแรก
บ่แน่อาจสิเข้าสามตัวค่ะแม่นคลิปแรกเลย
จ้ะ
คลิปแรกนี่ล่ะสิมีโชคโอ้ยปวดหัวแฮงแอดจูบ
<laughs> บ่
บ่หันบ่ปวดหัวดิถ้าคันหนูปวดหัวส่วนมากเลขหนูสิเข้า
เอา เอาซะนะ
มันเป็นจังซั่นตัว
อื
บ่แม่นมันเข้าอีหลีมันหลายคู่เนาะเอาไว้สุดท้ายเพื่อที่อัน
ม <laughs>
เพิ่นมาย้ำอีกเนาะเขาบนไว้เก้างวด
จ้ะ
บนเมื่อวานก็หลุดเมื่อวานเลย อ้าวอันหวยไทยนี่มันสิเข้าแล้วเริ่มงวดแรกนี่
อืม
เริ่มเลยเนาะค่ะสามตัว
จ้ะ มาเลยค่ะสามตัวจ้ะ
510ค่ะ
สามตัวมี510ค่ะ
727
727ค่ะ
994
994จ้ะ
892
892ค่ะ
ค่ะสองตัวบัดที่นี่สองตัวไม่เก็ตหาง
จ้ะ
91 92
มี91ค่ะ แล้วก็ 92จ้ะ
92 ค่ะ 94
94ค่ะ
99
99ค่ะ
10 27
1 10แล้วก็27ค่ะ
77
77ค่ะ
ค่ะคันสิให้เน้นเลยตอนนี้510ค่ะ
เน้นหา10นะจ๊ะ3ตัว
ค่ะ ค่ะ
2ตัวนี่มี4
แล้วก็อัน
5 6 7มี7ชุดเนาะจ้ะ2ตัว
ว่าสองตัวไม่เจ็ด
ตัวเน้น
เน้น77
2ตัวเน้น77บ่จ้ะ
77 ค่ะ แล้วก็27
จ้ะ แล้วก็27ค่ะ จ้ะ
91
แล้วก็ 9 91ค่ะ
91 ค่ะ เพราะวัน เน้นซ้ำนี่ก่อนเนาะเอาไว้โค้งสุดท้ายจังเพื่อฝันดีหยังก็จังสิมาอันบอกไม่โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ได้ค่ะ
เพราะว่า ปวดหัวมันต้องเข้าคู่ใดคู่หนึ่งแท้อยู่ในนี้ มันสิเป็นจังซั่นล่ะเส้นหนูคันเส้นหนูปวดหัวแห้งหวยสิมาเข้าดีนะนะ
<laughs> อืม
คนหันหนูนั่งก็ดีๆมันบ่เป็นหยังเพราะหนูโทรมาหาอันพี่แอดเนี่ยเป็นเลย
เอาโอ้ยอย่าว่าเด้อ
ฟังพี่แอดดู
ว่า
แม่นนี่แหละค่ะมันมักเป็นว่า
<laughs> บ่
น้ำหนูเป็นปวดหัวจังซี่หนูเข้าดีค่ะ
อืม
เที่ยวนั่นมันจะเข้า
เดี๋ยวเด้อค่ะส
อ้าวอันบัก
ามตัวมี 510เนาะ510เนาะ3ตัวเนาะ
ทวนเบิ่ง
แล้วก็ 727แล้วก็994
ค่ะแม่
894
ค่ะ
2ตัวมี91 92 94 99 10 27 77เนาะค่ะมีเน้นให้เนาะค่ะ2ตัวคือ 91กับ27และ77ส่วน3ตัวเน้นให้เม็ดเดียวคือ510เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
งวดที่แล้วเข้าโต๊ด3 ตัวเนาะ
ค่ะ เอาเน้นไว้ซ้ำ เข้าตรงค่ะ
อ๋องวดที่แล้วเข้าตรงๆ
852
โอ้เข้าตรงๆเลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่า เข้าตรงๆเลยเพราะว่าหนูจับหลักร้อยมี3กับมี5กับมี8
อืม
352 852 552 งวดที่แล้วว่าต้องยุ่งกับเลขหน้าเลยนั่นนะเพียงแต่หนูอยากได้สามตัวหนูเลยจับหลักร้อยสามตัวมันก็เข้าตรงๆ852ค่ะ
โอ้ งวดที่แล้วเข้าตรงๆ
สองตัว
สามตัว
สองตัวตัดออกมาก็52ตรงๆค่ะ
อันนี้ก็ตัดแล้วเนาะมีตัดแล้ว27ก็มีเนาะ10ก็มีอันนี้ตัดมา 94 92
ค่ะอันนี้ตัด งวด หวยวันเสาร์นี่มันมักมีเกตก่อนหนูสิ มั่นใจอยู่ว่ามันสิเป็นเกตเกตทั้งเกตสองอ่ะนะค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเพียงเบิ่งแล้วมันจะรู้สึกดีอยู่ ต้องรอเบิ่งอีกโค้งสุดท้าย เพราะว่าคันมันเป็นจังซี่ส่วนมากเลขมันสิเข้ากันเส้นเป็นแบบนี้
จ้ะ โอ้ อืม
หนูเป็นประจำค่ะคันเลขปวดหัวแห้งนี่สิเข้าคัก
โอ้
แล้วคันเว้าผิดนี่คันเว้าผิดนี่เลขหนูสิหลุด มันสิมีสอดสอดใส่เว้าผิดจังซี่นะค่ะมันสิมีของมันตัว
โอ้จ้ะ
ช่องนั้นเราฮู้แล้วเราสิห้ามหนูประจำห้ามเว้าผิดเด้อมื้อนี้เราสิว่าประจำหนูบอกว่าคันหนูอัน มั่นใจเลขหนูมันสิเข้าหนูบ่เว้าผิดดอกจ้าบ่ต้องย้านดอกหนูว่าจังซี่มื้อนั้นหนูก็มั่นใจ8ตรงๆเลขลาวน่ะเนาะ
อืม จ้ะ
เราย้านหนูเว้าผิดมื้อนั้นหนูบ่เว้าผิดเข้าตรงๆ68น่ะนะค่ะมื้องวดนั้น
จ้ะ เว้าผิดนี่หมายถึงว่าจั่งใดเว้าผิดผิดแบบใดจ้ะ
แล้วตกลง สมมุติว่า หนูสิเอิ้นแม่ผู้หญิงหนูเป็นเอิ้นพ่อจังซี่นะค่ะ
อื ม
<laughs> หนูไปเอิ้นผู้หญิงเป็นพ่อน่ะนะ
จ้ะ
เอิ้นผู้ชายเป็นแม่น่ะนั่นแหละคือเว้าผิดจังซี่
อืม
บ่ต้องเอ่ยชื่อช่องเพิ่นเนาะ
จ้ะจ้ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันจะเอ่ยให้บ่สมัคร
จ้ะ
ค่ะ
ก
นี่ล่ะคันหนูจังซี่มันสิเลขหลุด
็ มื้อนั้นเขียน
เราสิห้ามหนูไปตัดความผิดเด้อมื้อนี้
มื้อนั้นเขียนนั่นเขียนวันผิดหรือเปล่า <laughs>
ถ้าแม่นดูหนูก็ว่าเออสิแม่นละมั้งเพิ่นสิเตือนละมั้งว่า สงสัยเผลอๆเลขวันจันทร์สิไปออกวันศุกร์อีกบ่นี่หนูยังนั่งคิดอยู่เด้
คือเขียนผิดติ
แล้วเอาวันพุธก่อน ค่ะเอาวันพุธก่อนเดี๋ยววันศุกร์จังว่าใหม่เพราะว่าหนูต้องเสี่ยงเลขก่อนน่ะนะคะหนูก็เลยว่าเอ๊ะโจเขียนผิดจังซี่บ่แม่นมันสิไปออกวันศุกร์บ่เลขสูตรนี้หนูนั่งคิดอยู่เด้เมื่อคืนนี่
จ้ะ <laughs> แต่ปกติก็บ่ผิดเดะ
ค่ะ แต่เฮาเอา
มื้อนั้นคือผิดซั้นดอกคือผิดแต่ของสาวเยอรมันซั้นนะ
ค่ะแม่น แม่นหนูก็ยังงง หนูเบิ่งแอดโจประจำคือบ่เห็นเขียนผิดมื้อนั้นคือเขียนผิดเป็นไก่วันศุกร์เป็นไก่แม่นบ่ล่ะ
<laughs> จ้ะ
หนูย้าน FC สับสนหนูก็เลยฟ้าวโทรบอกพอดีแบตหนูเบิดก่อนหนูสิได้โทรซ่า
อ๋อจ้ะ
โอ้ยเสียดายครับเนาะ มันสิได้อยู่ดอกนี่ยังสิเข้าเลขไทยนี่ล่ะแต่มันหลายคู่แน่ต้องรอโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ
จ้ะรอตัดเนาะ
เอาทวนครบเบิดเนาะจ้ะ
ทวน
เน้นเบิดแล้วเนาะ
จ้ะครบหมดแล้วจ้ะ
ค่ะ คันซั่นก็ขอให้อันเอฟซีโชคดีเด้อ ขอกดไลค์กดแชร์ให้โจพารวยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เนาะ มื้ออื่นจั่งคุยกันใหม่เนาะค่ะเนาะ
จ้า
โชคดีเด้อค่ะ
ค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดี
ค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ อันพี่สาวเยอรมันเนาะ สวัสดีค่ะ
เช่นกันค่ะ
จ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ
ค่ะ ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ ของสาวเยอรมัน งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 เนาะ ก็แนวทางตัวเลขสามตัว สามตัวและสองตัว เพิ่นมาให้ก่อนเนาะ เอาไปดูก่อนเด้อค่ะ เอฟซี คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ โทรมาจากประเทศเยอรมันเนาะ คือบ่เขียน เขียนบ่ผิดดอกค่ะ สาวเยอรมันมื้อนี้เนาะ แล้วก็ 16 สิงหาคม 2568 เพิ่นว่าห้ามเขียนผิดเนาะ เอา ก็ได้รู้เนาะ ก็มีสามตัว งวดที่แล้วแตกสามตัวตรงๆ เด้อ งวดที่แล้วเข้าสามตัวตรงๆ รัฐบาลไทย งวดนี้ให้มาแล้ว แล้วก็สองตัวเนาะค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ คุณพ่อคุณแม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดนะคะ ไม่ทอดทิ้งกัน ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมาน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปกับแนวทางเนาะค่ะ สาวเยอรมันเนาะ แนวทางรัฐบาลไทย ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งไทยเนาะค่ะ ลอตเตอรี่ไทยไว้เด้อ ก็ขอให้เฮงให้ปังให้รวยเนาะค่ะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ งวดนี้ให้ถึกรางวัลที่ 1 เนาะจ้ะ เฮงปังดังรวยทุกคนทุกๆ ท่าน สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ